ช่วงนี้ไปตรวจสอบในโซเชียลประเด็นลดค่าไฟงวดเดือนมกราคมถึงเมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า สรุปแล้วลดค่าไฟจริงหรือมั่วตรวจสอบกันค่ะ
เช็คให้แล้วเดือนมกราคมถึงเมษายนได้จ่ายค่าไฟถูกลงจริงค่ะ คณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานหรือกกพ.ได้พิจารณาข้อเสนอการปรับค่าไฟฟ้าตามสูตรการปรับอัตราค่าไฟฟ้าโดยอัตโนมัติประจำเดือนมกราคมถึงเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ตามข้อเสนอของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยหน่วยละ สามบาท เก้าสิบสี่ สตางค์เพื่อให้มีเงินคืนค่าภาระต้นทุนคงค้างให้กับกฟผ.หกพันหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ล้านบาท แต่ระหว่างการเปิดรับฟังความคิดเห็นของประชาชนนั้น บริษัทปตท.จำกัดมหาชนได้ปรับปรุงแนวโน้มราคาก๊าซธรรมชาติลง ด้วยเหตุนี้กฟผ.จึงเสนอขอปรับลดอัตราค่าไฟฟ้าเป็นหน่วยละ สามบาท แปดสิบแปด สตางค์ เพื่อตอบสนองนโยบายรัฐบาลที่ต้องการลดค่าครองชีพให้กับประชาชน พร้อมย้ำว่าการพิจารณาค่าไฟฟ้าอยู่บนพื้นฐานของกฎหมายและเป็นไปตามหลักวิชาการและคำนึงถึงวินัยทางการเงินควบคู่ไปด้วยค่ะ